ตัวสีเขียวอยู่นี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะได้มากๆเลยนะในฤดูนี้ ringneck ค่อนข้างที่จะหายากแบบยากสุดๆเลยนะทุกคน ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองพัน บาทนั่นเอง ซึ่งอายุของเขาราวๆสามเดือนจะสี่เดือนนั่นน่ารักมากๆเลยนะ ไซส์หัดแทะนั่นเองหูใครได้ในฤดูนี้ สองพัน ถือว่าไม่แพงนั่นเอง ในส่วนของฤดูของเขาก็จะสวัสดีตอนเช้านะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงกันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูลูกป้อนนกแก้วแต่ละสายพันธุ์นั่นเอง รอดูกันเลยนะว่าจะมีสายพันธุ์อะไรบ้างโหทุกคนวันนี้ก็คึกคืนกันมากๆเลยนะ สายพันธุ์แรกก็จะเป็นเจ้านกแก้วหงส์หยกนั่นเองนะทุกคน ซึ่งนกแก้วหงส์หยกนี้จะมีหลายสีมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีเหลือง สีฟ้า สีขาว หรืออ่าสีผสมนั่นเอง ราคาค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะ สำหรับตัวที่เห็นอยู่ในกรงนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาท แปดสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะทุกคน ดูดิ น่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็มีเยอะมากๆด้วยนะทุกคน สำหรับลูกป้อนของนกแก้วหงส์หยกนี้ก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทจนถึง สามร้อย บาทเลยนะทุกคน สีสวยๆก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะทุกคน ซึ่งนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้เป็นนกแก้วปากขอขนาดเล็กนะ สวยมากๆเลยสีสันเขาก็จะโดดเด่นในเรื่องของสีผสมนั่นเอง ราคาตัวที่โตแล้วที่เห็นอยู่ในกรงนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคน แต่จะมีพวกอีกสีหนึ่งจะเป็นสีส้มเหลืองราคาค่อนข้างจะสูงกว่านี้นะทุกคน ประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเลยนะครับ ในส่วนของลูกป้อนเลิฟเบิร์ดนี้ก็จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทจนไปถึง หนึ่งพัน เลยนะทุกคน น่ารักมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบตัวเล็กกระปุกกระปิกแบบนี้อ่ะผมแนะนำเลยแต่แอบจิกกัดอยู่นะครับที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนกแก้วฟอร์พัดนะทุกคน ซึ่งนกแก้วฟอร์พัดนี้จะมีหลายสีและหลายราคามากๆเลยนะ สีพื้นฐานของเขาก็จะมีสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีขาวนั่นเอง ส่วนสีผสมจะมีราคาต่างหากนะทุกคนดูดิ น่ารักมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบนกแก้วฟอร์พัดอ่าก็จะเริ่มต้นกันที่สีเขียวอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทจนไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะทุกคน น่ารักมากๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนกแก้วกรีนชีคนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็มีจุดประสงค์ที่จะมาดูนกแก้วกรีนชีคนะทุกคน นกแก้วกรีนชีคนี้จะมีหลายสีและหลายราคามากๆเลยนะที่จะให้เราเลือก ไหนจะเป็นสายสีฟ้านั่นก็คือสี blue นะทุกคนจะมี blue normal blue yellow side blue cinnamon แล้วก็ blue pineapple นะทุกคน สองตัวนี้ก็จะเป็น blue cinnamon นะโอ้น่ารักมากๆเลยนะครับ ในส่วนของสายสีเขียวก็น่ารักเหมือนกันนะทุกคน ราคาก็จะถูกมาหน่อยราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ว่าเราเห็นร้านนี้ขายเริ่มต้นกันที่ แปดร้อย บาทนั่นเอง ในส่วนของเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นชินามอนนะเป็นของพี่เองราคา หนึ่งพัน บาทนะทุกคนมาเอามันเลย <laughs> ในส่วนต่อมาก็จะเป็นนกแก้ว cockatiel นั่นเอง ซึ่งนกแก้ว cockatiel นี้ก็จะมีหลายสีและหลายราคาเหมือน green cheek เลยนะทุกคน สีที่เราเห็นทั่วไปอยู่นี้สีเหลืองแก้มแดงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ในส่วนของสีน้ำตาลหรือสีดำอ่ะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทุกคนหูน่ารักมากๆเลยนะ ในส่วนของลักษณะลำตัวของเขาก็จะไม่เหมือนนกแก้วขนาดกลางทั่วไปนะทุกคน ที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะมีหงอนแก้มแดงจะงอยปากเล็ก น่ารักสุดๆเลยนะ แล้วก็ร้องเพลงได้ไพเราะมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบนกแก้วที่สามารถร้องเพลงได้นั่นเอง cockatiel ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะ
ครับเพื่อนๆเมื่อกี้เราก็ได้ไปตรวจสอบราคาของนกแก้วกรีนชีคนะ ซึ่งอตอนนี้พี่อยากได้สีบลูพี่ก็ไปดูไว้อยู่แต่ยังไม่ได้ตัดสินนะเพราะว่าเพิ่งดูไปแล้วสามร้านนั่นเองแต่ว่าพี่ก็จะมาดูลูกป้อนหงหยกต่อนะพี่ไม่อยากแพนกล้องหรือไม่อยากเดินถ่ายเหมือนแต่ก่อนนะเดี๋ยวมันไปติดหน้าคนอื่นนั่นเองเดี๋ยวมันจะลำบากพี่นะวันนี้ก็คึกคืนนะคนค่อนข้างที่จะเยอะไม่ใช่ค่อนข้างคนจะเยอะมากๆเลยสำหรับวันเสาร์นะอ่าพี่ก็ไม่กล้าที่จะแพนกล้องไปข้างหน้านะเดี๋ยวพี่จะค่อยเก็บบรรยากาศอีกครั้งนึงอาจจะถ่ายเป็นรูปภาพให้ทุกคนได้ดูนะโอเคมาดูกันอีกร้านหนึ่งนะร้านนี้พี่เคยซื้อด้วยแหละ
โหดูดิทุกคนร้านนี้ก็จะอยู่ในฝั่งของถ้าใครมาในด้านฝั่งทางด้านมิกจตุจักรจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายนะ ส่วนใครที่มาในฝั่งข้างด้านหน้าก็จะอยู่ฝั่งทางด้านขวานะ ร้านพี่เขาสะอาดมากๆเลยนะทุกคน
อ๋อครับผม
คนเราก็เจอนกแก้วม่องด้วยนะนี่ไง ใครที่สนใจอ่ะร้านพี่เขาก็มีนะโหน่ารักมากๆเลยนะ เรามาเจอตัวที่หายากมากๆเลยนะทุกคน ผมก็ได้ขออนุญาตพี่เขาถ่ายแล้วนะดูดิทุกคน ผมชอบมากๆเลยนะ อยากเลี้ยงสุดๆเลย สีฟ้าแล้วก็สีเขียวด้วยนะโหดูดิทุกคน น่ารักแข็งแรงอ้วนปุ๊กเลยนะ พี่เขาบอกว่าอายุแค่สามเดือนเองดูดิทุกคน น่ารักสุดๆเลยนะ รีบไปเลยนะร้านพี่เขาก็ถ้าเข้าข้างด้านหน้าก็จะอยู่ฝั่งทางด้านขวามือ แต่ถ้าเข้าทางด้านข้างของมิกจตุจักรก็จะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายนะโหดูดิทุกคนน่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็สะอาดมากๆด้วยนะ อย่าลืมไปแวะกันนะทุกคนโหพี่ก็เคยซื้ออ่าลูกป้อนจากร้านนี้ไปแล้วนะนกแก้วกินชีคนั่นเองที่เห็นอยู่นี้เป็นลูกป้อนโนรีนะทุกคนราคาก็อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทกันเลยนะครับ ดูดีทุกคนตอนโตเขาจะสวยมากๆ แล้วก็เขาชอบกินผลไม้สุดๆเลยนะครับ ในส่วนต่อมานี้ก็จะเป็นนกแก้วซันคอนัวนั่นเองผมเชื่อว่าหลายๆคนจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ในราคาลูกป้อนของพวกนี้ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะทุกคน หูจะน่ารักมากๆเลยนะ ราคาเขาก็จะอยู่คงที่แบบนี้แหละครับ ดูดีทุกคนน่ารักไหม แต่อย่าหลงความน่ารักนะ เพราะว่าพวกนี้มันดื้อสุดๆเลยนะทุกคนดูดิ หูขนปุกปุยทุกตัวเลย น่ารักสดใสมากๆ อ๋อพี่ลืมบอกไปเลยตัวที่เข้าคู่กันแล้วตัวผู้เมีย ราคาจะขายเป็นคู่อยู่ที่ เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะทุกคนดูดิสวยมากๆเลยนะหลายๆคนถามมาว่า sun conure กับ green cheek เลี้ยงด้วยกันได้ไหมนี่ไง พี่ก็เลี้ยง sun conure กับ green cheek ด้วยกันนะ ดื้อสุดๆมึนสุดๆจิกกัดเป็นว่าเล่นเลยนะทุกคนดูดิ มันมองเราด้วยนะกำลังผัดขนแล้ว sun conure ของพี่ดิทุกคน ตัวนี้ก็ได้มาในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะทุกคนโหมันขี้ดื้อขี้มึนนะ แล้วก็ขี้สงสัยอีกด้วยนะ ดูดิทุกคนน่ารักมากๆเลยนะ sun conure ของเราก็จะสีส้มปี๊ดเลยนะครับดูดิเชื่องมากๆนะครับ ใครที่มีงบก็ห้ามพลาดสายพันธุ์นี้เลยนะครับ แต่เสียงมันดังนะทุกคน ต่อมาก็ยังอยู่ในตระกูลคอนัวนะ อันนี้ก็จะเป็น crimson mallee conure นะทุกคน ซึ่งจะน่ารักมากๆ ราคาเท่ากับ sun conure เลยนะครับ เวลาเขาโตขึ้นเขาก็จะผัดขนประมาณนี้หูหน้าอกแดงสวยมากๆ ผมอยากจะบอกเลยว่าสวยสุดๆ ราคาก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ สีเขาจะดุดันมากๆเลยนะ ห่างกับพวกอา sun conure หรือ green cheek นั่นเอง แต่พวกนี้อยู่ในตระกูลคอนัวด้วยกันนะ ตัวสีเขียวอยู่นี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะได้มากๆเลยนะในฤดูนี้ ringneck ค่อนข้างที่จะหายากแบบยากสุดๆเลยนะทุกคน ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองพัน บาทนั่นเอง ซึ่งอายุของเขาราวๆสามเดือนจะสี่เดือนนั่นน่ารักมากๆเลยนะ ไซส์หัดแทะนั่นเองหูใครได้ในฤดูนี้ สองพัน ถือว่าไม่แพงนั่นเอง ในส่วนของฤดูของเขาก็จะอยู่หลังปีใหม่นะ ราคาก็จะถูกมาหน่อยอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะ แต่ว่าจะมีปีละครั้งเลยนะครับ เขาอยู่ในนกแก้วพูดได้ด้วยนะ ดูดีน่ารักมากๆ ต่อมาก็ยังไม่หนีจากนกแก้ว ringneck นะ ตัวนี้จะเป็นในสายสีเหลืองนะทุกคน ราคาลูกป้อนก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทจนไปถึง ห้าพัน บาทเลยนะครับทุกคน น่ารักมากๆเลยนะสำหรับสีเหลือง ทุกคนใครรู้ว่านกแก้วตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไรนั่นก็คือนกแก้วอเมซอนนะ นกแก้วพวกนี้ก็จะหางสั้นเหมือน African Grey เลยนะ ราคาลูกป้อนก็จะเริ่มที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทจนไปถึง สองหมื่น บาทเลยนะครับ หูน่ารักมากๆดูดิ ตาเขาแบบสวยสุดๆเลยนะครับในส่วนต่อมาก็จะเป็นลูกป้อนตัวขาวๆนี้ก็จะเป็นกระตั้วอเมร่านะ ในส่วนของข้างหลังก็จะเป็นลูกป้อนของ African Grey นะ ลูกป้อนของ African Grey นี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปเลยนะ ในส่วนของลูกป้อนอัมเบร่าตัวนี้ก็ติดจองแล้วนะอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับทุกคนหูดูดิทุกคนน่ารักสุดๆเลยนะ พี่คนขายก็น่ารักเหมือนกันนะครับในส่วนต่อมานี้ก็จะเป็นลูกป้อนฮันมาคอนะทุกคนดูดิหูฮันมาคอก็น่ารักมากๆนะ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทจนไปถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเลยนะครับ หูสวยสุดๆในส่วนต่อมานี้หลายๆคนน่าจะอยากเลี้ยงกันมากๆเลยนะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะเลี้ยงนะก็คือ Blue and Gold Macaw นั่นเอง ซึ่งเป็นนกแก้วปากขอขนาดใหญ่ที่มีราคาค่อนข้างที่จะจับต้องได้ง่ายนะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเลยนะทุกคน วันนี้ที่เราไปจตุจักรอ่ะ เราเจอหลายร้านมากๆเลยนะ ที่เอาลูกป้อนของ Blue Gold มาดูดิทุกคน สวยมากๆเลยนะครับละสายตาจากเขาไม่ได้เลยนะทุกคน เห็นแล้วต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเลยนะ แต่ก่อนถ่ายเราขออนุญาตพี่เขาแล้วนะ พี่เขาอนุญาตนะ หู เป็นนกในฝันที่ผมอยากจะเลี้ยงมากๆเลยอ่ะทุกคนดูดิ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีฟ้าหัวลำตัวดูดิทุกคนน่ารักสุดๆ หางก็ยาวสุดๆเลยนะทุกคนดูดิ สมกับเป็นนกแก้วมาคอจริงๆเลยทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นราคาลูกนก เราก็เอาราคาจริงที่เราไปถามในวันเสาร์มาบอกต่อเพื่อนๆเลยนะครับ สำหรับร้านขายนกแก้วที่จตุจักรนี้ พี่ๆทุกคนคนขายน่ารักสุดๆ ให้คำปรึกษาทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ อย่าลืมไปอุดหนุนพี่ๆเขานะ แล้วก็การต่อรองเรื่องของราคา ผมว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะ ถ้าเราถูกใจลูกป้อนสายพันธุ์อะไรอ่ะ เราไม่ต้องต่อก็ได้ เราซื้อมาเลย ถ้าเราถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะทุกคนดูดิ น่าเดินมากๆเลยนะ จตุจักรห้ามพลาดเลยนะ แวะไปอุดหนุนพี่ๆที่ขายนกอยู่จตุจักรกัน แล้วที่ผมประทับใจคือพี่ๆเขาแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเลยนะครับ ทั้งนี้วันนี้ผมก็จะขอลาไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่